สวัสดีค่ะเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ
สวัสดีครับ
ผ้าไหมสวย
รวยวัฒนธรรม
ครับพวกเรากลุ่มทุกท่านเข้าเยี่ยมชมศูนย์ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับคือศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้วันนี้ผมจะมาพาทุกท่าน ไปดูว่าข้างในศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้นี้มีอะไรบ้างน่าเที่ยวชมบ้างครับตามผมไปเลยครับตามมาครับตามมาครับ ครับเราได้เดินทางมาถึงศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ครับซึ่งที่นี่อยู่ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินตามผมเข้ามาเลยครับเดินมาเดินมาครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับ จะเป็นรูปภาพต่างๆครับนี่จะเป็นรูปโครงสร้างการบริหารสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับคือผู้บริหารของที่นี่ครับ ตามผมมาครับ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเร็วครับเร็ว นี่จะเป็นจุดจำหน่าย ของที่ระลึกศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ครับจะเป็นรูปต่างๆครับ รูปปั้นเขาพนมรุ้ง รูปนารายณ์ ราคาก็ตามป้ายนะครับ เรามาดูฝั่ง นี่จะเป็นการ แต่งตัวของชนชาติต่างๆครับ ซึ่งอาเซียนกำลังจะเข้ามาครับ ดูเลยครับ เป็นลูกตาครับ ถัดมาครับ จะเป็นนักปราชญ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่คือ หน้าของนักปราชญ์ครับโอ้ดูมีความรู้มากเลยครับ ใครหน้าตาอย่างนี้ ฉลาด ซึ่งน่าสนใจมากครับจะมีบุคคลคนหนึ่งให้ความรู้แก่เราว่าความเป็นมาเป็นยังไงครับคือ คุณแตงครับ ละเอียดความรู้เกี่ยวกับ เรื่องต่างๆบริเวณนี้ความเป็นมาเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับบริเวณนี้นะคะ มีพระพุทธรูปประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ซึ่งตั้งอยู่ภายใต้ศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้แห่งนี้นะคะ คือ สำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้นะคะ จะมากราบไหว้สักการะบูชาสถานที่พระพุทธรูปแห่งนี้ค่ะ กิจกรรมฝาผนังนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ22ของ14นะคะภาพแรกนะคะก็จะ เป็นของชนเผ่าสวยนะคะ ภาพที่2ก็จะเป็นปราสาทพนมรุ้งนะคะ เป็นของชนเผ่าเขมรนะคะ และสำหรับภาพที่3ก็คือพุทธรูปไม้นะคะ เป็นของชนเผ่าสุดท้ายพระธาตุพนม เป็นของชนเผ่า
ครับเราก็ได้ชมรูปภาพต่างๆนะครับจิตรกรรมในฝาผนัง ซึ่งรูปภาพต่างๆที่กล่าวที่ได้เห็นมานี่คือ รูปภาพในอดีตของชนเผ่าชาติต่างๆเรียกว่า22 64คือประเพณีในแต่ละเดือนหรือว่า ในแต่ละยุคสมัยนะนี่เราก็ได้เดินมาถึงในจุดหนึ่งแล้วนะครับจุดนี้จะเป็น อาจจะโบราณครับมีกระดูก ไดโนเสาร์หรือเปล่าไม่ใช่ครับน่าจะเป็นช้างครับช้าง แต่จาพนมคงไม่ตามมาหรอกครับเพราะว่ามันตายครับ เราจะมี คนมาให้ความรู้ของเราครับคือคุณกิ่งนะครับ
ค่ะ
ครับคุณกิ่ง รายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
ค่ะนี่คือโครงกระดูกช้างนะคะ เป็นโครงกระดูกจริงเลยนะคะ ช้างตัวนี้มีชื่อว่าคูณนะคะ อายุ 59 ปี เป็นเพศผู้นะคะ สาเหตุที่มันต้องตายนะคะ ก็คือโดนถูกตัดขโมยงานะคะ 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายเป็นแผลที่งาค่ะ แล้วก็เน่าค่ะ แล้วก็
อ๋อครับ เป็นดูเลยครับ แล้วคุณกิ่งครับนี่คืออะไรครับ
นี่คือโครงกระดูกนะคะที่ ขุดพบนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
นี่คืออีกจุดหนึ่งครับของศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้นี่จะเป็นรูปภาพ น่าจะเป็นรูปภาพของชนเผ่าอะไรสักอย่างนะครับต้องถามคุณกิ่งครับเพราะว่า
ค่ะ
คุณกิ่งจะให้ความรู้กับเราเรื่องนี้ครับ
ค่ะ นี่คือภาพจำลองของหมู่บ้านเลี้ยงช้างนะคะ เป็นของชนเผ่ากุยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าซวยค่ะ เขาจะจับช้างนะคะไว้ข้างล่างบ้านนะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ
คืออะไรครับคุณกิ่งครับ
นี่คืออุปกรณ์ในการจับช้างค่ะ
แล้วนี่แหละครับรูปภาพคืออะไรครับ
นี่คือรูปภาพของชาวกุยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าซวยนะคะ ที่เขาจำลองในสมัยก่อนนะคะ
รูปภาพนี้น่าทึ่งมากเลยครับ สุดยอดจริงครับ อ้าวครับเราก็ได้ดูวัฒนธรรมของชาวกุยเลยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชาวสวยครับ
ค่ะ
แล้วเรา จะไปเดินตรงไหนของต่อครับคุณกิ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันนะคะ จะพาคุณชายนะคะ เดินดูบริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญนะครับ โอเคครับนี่คืออีกมุมหนึ่งครับของศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ครับนี่คือห้องอะไรครับผมคุณกิ่งครับ
ค่ะ นี่คือนะคะห้องศาสนาและความเชื่อนะคะ ภายในนะคะจะมีพระพุทธรูปโบราณนะคะ ตั้งไว้นะคะ เป็นที่เคารพบูชาของคนที่มาเที่ยวค่ะ และนี่คืออีกห้องหนึ่งนะคะ คือห้องผ้ากับวิถีชีวิตค่ะ เชิญเข้ามาดูด้านในได้เลยค่ะ
เชิญมาเลยครับ
ค่ะ นี่คือหน้าห้องของผ้าและวิถีชีวิตนะคะ จะมีทำเนียบอธิการบดีสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงคนปัจจุบันเลยค่ะ
ข้าวเหนียว
มาจากห้องผ้าและวิถีชีวิตนะคะ จะเป็นห้องพระเจ้าบุรีรัมย์ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
นะครับพอเราเดินเข้ามาในห้องนี้เราจะเห็นสิ่งต่างๆซึ่งแปลกหูแปลกตามากเลยครับ เป็นวัตถุโบราณหรืออะไรสักอย่างต้องถามคุณกิ่งครับ
ค่ะ นี่คือเตาเผาจำลองนะคะ เมื่อประมาณ1,000 ปีที่แล้วค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์เคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผานะคะ
Amazing มากเลยครับมีอายุตั้ง1,000 ปีครับ ลองเดินดูรอบๆนะครับ อีก ที่ที่หนึ่ง ที่จะเป็นที่สถานที่จำลอง ของชนเผ่าต่างๆครับจะมี บุคคลให้ความรู้กับเราครับ ซึ่งจะเป็น บุคคลที่ รู้เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆในที่ที่นี้ครับ คือคุณดาครับ คุณดาแสนสวยครับตามเข้ามานะครับ คุณดาจะให้
ค่ะ
รายละเอียดแก่เราครับ นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือพิธีเซ็นผีประกรรมของชาวกุยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของภาพสามมิติของชาวกุยค่ะ
ครับเดินผ่านมาครับ จะมีอีกห้องหนึ่งครับ
แล้วห้องที่สองนะคะ อันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวค่ะ จะมีวิถีชีวิตในการดำรงชีวิต ของคนไทยลาวค่ะ วัฒนธรรมการแต่งกาย
ตามมาครับตามมาครับ
ค่ะภาพที่สามนะคะ
โอ้โหครับคนเยอะเลยครับ
นี่คือการแต่งกายของชาวไทยเขมรค่ะ นี่คือพิธีการเซ็นดวงตาค่ะ
อยากจะไปเข้าไปร่วมกินจังเลยครับ
ค่ะต่อไปภาพที่สี่นะคะ
ตามมาครับ
ภาพที่สี่นี่คือ ไทยโคราชค่ะ จะมีขนมแล้วก็จะมีส้มตำบะหมี่โคราชค่ะ
ใช่โคราชบ้านเองไหมฮะ
เอาค่ะ
ค่ะคุณทรายนี่คือห้องประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องประวัติศาสตร์ แสดงการหลอมการทำเหล็ก เครื่องมือสำริดต่างๆนะคะ นี่คือภาพจำลองและอุปกรณ์ต่างๆค่ะ จากด้านซ้าย ภาพผังงานแสดงบุคคลสำคัญเกจิอาจารย์สถานที่และสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บุคคลในอดีตที่สำคัญต่อจังหวัดบุรีรัมย์เราค่ะ
อืมครับ
รูปประจำจังหวัดนะคะ ชื่อพระสุพัฒน์ พัทบพิตรนะคะ
ใช่พายเดียวกันที่อยู่เขากระโดงไหมครับ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แต่อันนี้จะเป็นสีนวลครีมนะคะ แต่ที่เขากระโดงจะเป็นสีทองอร่ามนะคะ
ครับมีหน้าครับมองที่เขากระโดงหูแสบตา ทองอร่ามเราก็ได้พาพวกท่านเข้ารับเที่ยวชม ที่ศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ หวังว่าพวกท่านคงได้รับชม สิ่งข้างในศูนย์วัฒนธรรมอีสานใต้ ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
ស្រីងា មេនាងមេនាងជីថាអើយមេនាងមេនាងជីថានៅស្ដើងអូនអើយឲ្យបងលេងនាងទៅឆ្ងាយនេះនាងអើយឲ្យបងលេងនាងទៅឆ្ងាយបងក្របងើយពីព្រឹកស្ដើងអូនអើយបងរីកទឹកស្ដាំបាយ។